โอ้โห พี่น้อง ไม่ใช่ให้ดูหวยนะน้าเล็กพามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้ นี่ฮะ เจ้าของจอดไว้นานเกิน ดูสิ น้าเล็กเห็นนกบินเข้าบินออกเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น นี่ฮะโอ้มีแต่ตัวเลขเพียบเลยใครจะดูวะเนี่ย โอ้ย จะลูกนกฮะลูกนก
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ไงพี่น้อง เจอตัวแล้วโอ้โหน่าจะประมาณสัก4ตัวมั้งนะ เราก็เห็นนกบินเข้าบินออกนะเล็กก็ไม่เข้าใจคิดว่า มันมาทำอะไรของมัน ที่ไหนได้ มันมาสร้างรังอ่ะ เจ้าของก็จอดไว้นานเกิน นะฮะ ดูฮะโอ้ หิวหิวหิว นะเนี่ยน่ารักน่ารัก รถมอเตอร์ไซค์ เนี่ยที่แฟลต6นะฮะนะ ใครจะเอาไป ทำอะไรก็ว่ากันไปนะช่วงนี้ใกล้หวยจะออกแล้ว <laughs> ไม่ได้ส่งเสริมให้เล่นหวยนะครับนะแต่ว่าเนี่ยมาดูว่า ลูก4ตัว นะ4ตัว เหมือนรังอีกรังหนึ่งที่แฟลต2นั่นก็4ตัว นี่ มอเตอร์ไซคันนี้ สีชมพูซะด้วยนะ เนี่ยเจ้าของจะรู้ไหมเนี่ยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ